เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ มันเป็นอะไรไม่รู้เว้ยผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นผมเข้าเกมกันดั้มของผมไม่ได้เพราะไม่ได้เข้านานด้วยหรือเกมมันงอนหรือเน็ตผมมันกากถ้าในเมื่อมันเข้าไม่ได้ก็มีคลิปทดแทนแล้วกันก็วันนี้นะครับผมก็กลับมากับเกมเอ่อ Kamenrider Climax Hero ภาคเก่านะฮะภาควิสาดนะครับก็คือจริงๆอ่ะวันนี้มีไรเดอร์คนหนึ่งที่ตั้งแต่สมัยก่อนที่ผมเล่นแล้วปลดอ่ะผมไม่เคยคิดว่าจะแตะมันเลยเว้ยเออก็คือตัวของเดรกนั่นเองนะครับซึ่งไอ้เดรกอ่ะมันมีท่าที่ท่ามันแปลกๆอ่ะเออ get ว่ามันมีมันมีท่าอะไรไม่รู้ของมันอีกอย่างหนึ่งที่แบบทำแล้วงงอ่ะไม่มี damage นะเว้ยแต่แต่แต่งงอ่ะและชอบมากเลยอ่ะ ไปและในโหมดนี้นะครับผมเป็นโหมด arcade นั่นเองนะครับก็คือจะตีไรเดอร์ไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายนะฮะ ไหนคนแรกที่กูเจอคือใครนะไฟเหรอ เฮ้ย มาคือเดรกนะครับผมเป็นตัวละครหนึ่งที่ ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชอบมันอะจริงๆนะผมไม่ได้ผมไม่ได้สนมันเลยผมชอบมันในเกมด้วยแต่ถ้าในซีรีส์ก็เฉยๆอะ ผมรู้สึกมันเป็น มันมันก็ไม่ได้เท่อะไรขนาดรู้สึกหน้ามันออกแปลกๆเลยด้วยซ้ำมา เอ้ยบาสเตอร์เหรอกลัวเหรอคิดว่าผมกลัวมากไหมบาสเตอร์ เฮ้ยเอ้ยอันนี้ผมถามเลยดิ คิดว่ามาไรเดอร์เดรกอะ มันมี magazine ไหมในหมายถึงไอตัวของปืนแมงปอมันอะมันมี magazine ปะ อ่า Rider Shooting แล้วก็ในซีรีส์ของคาบุโตะนะครับผมมันจะมีความสามารถอีกอย่างก็คือการ clock up นั่นเอง เอ้ยแม่งยังเจ๋งอะ บอมเอ้า กูกูว่ากูกะมาแล้วนะเว้ยผมว่าผมกะให้มันแบบว่าเด้งขึ้นแล้วนะเว้ย อืมไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบไอ้พวกตัวเท่ๆอืมอืมหมั่นไส้หมั่นไส้ แล้วคือมันเท่มากเลยนะเว้ย มันเท่ตรงที่แบบว่าในซีรีส์คาบุโตะอะ ถ้ามันแบบ สามารถใช้ clock up ได้อะมันสามารถโจมตีระยะไกลทั้งที่แบบ clock up ได้อะเออ แค่คิดมันก็เจ๋งแล้วโอ๊ยเดี๋ยวบีว่ะ อ่าอะจุบอะจุบ นี่นี่ ปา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  อืม คือในเนื้อเรื่องของมันอะเรื่องมันนานมาแล้วอะตัวของคาบุโตะจำไม่ได้แล้วว่าเนื้อเรื่องเป็นอะไรยังไงนอกจากพี่เทพแม่งบอกว่าเอ้ย คุณย่าเคยพูดเอาไว้แค่นั้นอะกูจำได้แค่นั้นแหละนี่แล้วมาดูท่าไม่ตายกัน คือแบบที่ประทับใจตัวนี้อ่ะคือประทับใจจากในเกมนะเว้ย ดูท่าไม่ตายมันดี อันนี้หลบได้ เฮ้ย Rider Shooting โคตรเท่ ท่ามันดูแบบท่ามันดูเฉยๆนะเว้ยแต่แม่งแบบโคตรเท่อะ นี่ ยิงมูราสกิ ท่าไม่ตายแม่งอย่างเท่อะถ้าในเกมนี้ให้ผมแบบ ถามถามว่าตัวสำหรับผมตัวละครไหนที่แบบท่าไม่ตายเท่สุดก็คงเป็นของเดรกอะ มันดูแอคอะมันดูแอคแบบแปลกๆแต่ แต่มันกลับดูเท่อะโอ้ย ครุกครับ แล้วก็ อืมเสริมนี่อะถ้าถ้าไอ้ท่าไม่ตายเสริมของมันเนี่ย ทำทำไม เมคอัพ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนื้อเรื่องของมันคือมันเป็นช่างเสริมสวยเออมันเป็นช่างแต่งหน้า เอออีกรอบหนึ่งแล้วกันไม่มีเหตุผลเอาเอาเอา อะ ทำอะไรกับมึงได้บ้างตอนที่มึงนอนเนี่ย เปี้ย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 อืม ถ้ามันเยอะดีว่ะ
どうやら私の勝ちのようですね。
เท่มากเลย ถ้าไม่ตายมันในเกมโอ้ยเจอกับพี่เทพเลยเออ เจอกับเทพเลยนะ
思っているのか。
เสียงพี่เทพพี่เทพไอ้ภาคญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้เหรอวะ แอคจังเลย <laughs> มาดูแอคจังเลย โป้ม ตอนนี้สามารถ combo ได้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนี้แป๊บ อ่าโอเคเรียบร้อย พี่เทพ ปั๊บปั๊บยิงแม่งยิงแม่ง Rider Shooting อืม อ้าว ขอขอหน่อยเถอะวะหมั่นไส้ว่ะ น้ำเงิน เอ้ยเอ้ยหลบได้ นี่โคตรโคตรเท่ชอบมากเลยอะ มันดูแอคแบบ <laughs> อยากลองอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองท่านี้แบบตอนที่เราแบบ cock up ดูบ้าง ปุ้ม โคตรเท่เลยอะ ตอนที่เรา cock up ดูนะฮะ ปัว วิ่งใส่เลยถึงกูจะใช้ปืนแต่กูวิ่งเข้าไปต่อยเลยละกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่พี่พี่ใจเย็นสิพี่ Rider Shooting โอ้ยแย่ละแย่ละผมว่าพี่เทพไอ้บอทเทพแม่งเอาจริงโอ้ยชิบหายละชิบหายละบอทบอทเทนโดแม่งเอาจริง ชิบหายละชิบหายละ ผมว่ามันเอาจริงเฮ้ยมัน Rider Shooting เดี๋ยว ครกกับ ขอ ขอหลอน หลอน เฮ้แต่งหน้าแป๊บหลอน ท่านี้ช่วยอะไรไม่รู้ท่านี้ช่วยให้แม่งหลอน มาไหน ขอเอา ปัวเอ้า ปัวเชี่ยแม่งเลย อืม มันต้องยิงจากระยะไกลปะ โอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอชิบหายละ เชนโดมคิดว่าเป็น hyper แล้วมันเจ๋งมากไหมวะ อืมอืมอืม อ่ะจับตาบตาบนี่ ถ้าเป็นในเนื้อเรื่องอะตายแล้ว ถ้าเป็นในเนื้อเรื่องอะเด็กแม่งตายแล้ว เฮ้ย นี่มันทรายนี่มันแซนแมน นะ ปั๊บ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 อืม บัว เชี่ยไหมแกไม่ทำอะไรวะน่ะ ไหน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  ปั๊บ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  ด่านอย่างมืดอะมองไม่เห็นเลยเว้ย เอาเอาละ combo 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 อืมอืม combo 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 ปั๊บปั๊บปั๊บ combo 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 วันวันไม่ทำอะไรกด combo เดียวปั๊บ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  hyper shooting เฮ้ย hyper เลยเหรอ อืมอ้าว นี่แม่งเสือกมาป้องกันได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ อืมอืม นี่มีปืนมีปืนนะเว้ยแต่ใช้มือตบ อืม เฮ้ยชิบหายละ ไหนเราลองแบบ อยู่ไกลๆดูดิรู้ว่าลูกลูกมันจะอันนี้ไปด้วยเปล่า โอ้เฮียแม่งเอ้ย ถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายไม่ค่อยๆไปแต่อันนี้แบบ รีบอะรีบจริง อืม ไปรอตีบอสคนสุดท้ายอยู่ และเพลงผมอันนี้ผมพูดจริงๆนะเว้ยตอนที่แบบว่าเราขับรถอะแล้วเราเปิดเพลง Full Force อะ ขับรถมันชิบเลยอะคือรู้สึกว่าการขับรถแม่ง แม่ง เจ๋งอะ คือรู้สึกว่าขับรถแล้วเออจะไป กูเหมือนจะไปกู้โลกเลยแต่แม่งเพลงอย่างเล้าอะ และทีนี้ก็ขับรถไวเลยขับรถเร็วขึ้นเลยอะ อืมเดี๋ยวเดลต้าทำไมสองคนนี้มันจับมาจับคู่กันได้วะ ปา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  Rider Shooting เอ้ยนี่แลกแลกกันแลกกัน แต่งหน้าหน่อยไหมหลอนนี่เจอไปมือห้าแฉก โอ้โห material material โดจินสุดๆเลยอะ แต่ที่โอ้โหสูงเข้าสูงออกหลอน ดูดิถ้าเราไม่ตีมันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โอ้อยู่ไหน คือคือมันทำให้แบบไอ้ท่านี้มันทำให้คนที่โดนแม่งไขว้เขวเว้ย อืม เอา เอาเอากูแย่ละ โอ้โหกูแย่ละ โอ้โหไม่โดนอะไรเลยเอาแย่ละเอาอย่างนี้ก็โดน combo ดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เชี่ยแม่งทำได้ยังไงวะมึงกดยังไงวะ combo เท่ยังวะ ทำไมเดลต้าถึงมีไฟสีน้ำเงินอ่ะทุกคน ผมผมผมจำเนื้อเรื่องไฟไม่ได้แล้วนอกจากแบบว่าตัวของไคสะแม่งโดนเบียดคออ่ะ คือผมอยากบอกงี้ไว้ว่าในซีรีส์ของไฟอ่ะที่แบบสมัยก่อนที่เขาซื้อมานะเว้ย ผมแม่งอุตริตอนแรกแม่งไม่ซื้อไอ้ตัวที่แม่งไปแบบตอนที่หนึ่งแผ่นที่หนึ่งอะไรเนี่ยไม่ผมซื้อตอนจบมาเลยละกัน อย่ามึงโดนท่าไม่ตาย โคตรหล่อ นี่แน่เอ้ยหลบได้การเคาะ แล้วก็ค่อย slow มันจะต้องรู้สึกยังไงวะแบบว่าเราเราแม่งโดน slow แล้วแบบมันทุกอย่างมันคงเกิดขึ้นไวมากเลยถ้าแบบโดนอย่างนี้จริงๆอ่ะแบบเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน slow เอ้ยล้มล้มเฮ้ยโดนระเบิด ตั้งฉาก <laughs> ตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรครับคุณแจ๊ด นี่แน่ โดน ครุก โอ้โห ชิบหายกูว่ากูโดนเตะเออ เอากิ้งกิ้งกลับมาได้โอ้โหไม่ไม่คุ้มกับที่คอกอัพเลยเว้ย นี่แน่ ปุ้ม เอาไปโจทาโร่ ใช่ป่าวะ นี่ไงงี้โชโชทาโร่ป่าวะโจทาโร่อะไรวะ ป้าบนี่ไคสะเออได้เห็นว่ามันจะมีไอตัว movie ออกมาใหม่ใช่ไหมตัวของมาริเดอร์สเกล เออเดี๋ยวรอไม่เข้าเดี๋ยวเรามาเจอกันเกมนี้อีก เฮ้ย ไม่ใช่โอบุชลีแห่งโลกไรดา โอ้ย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  เนี่ยท่าแม่งคือแบบอะไรก็ไม่รู้นะเว้ยมันทำ damage ให้ปะเฮ้ยจะไม่ทำให้อยู่ มันทำ damage ให้อยู่นิดนึง มาพี่ขอเตะหน่อยโอ้ย คือนักแสดงคนที่แบบรับบทของเมเทโอผมว่าหล่อมากเลยนะเว้ย ชิบหายแล้วแม่งเดินทั้งวันเลยเว้ยอืมอืมอยู่ไกลๆเฮ้ย เออเออเอาเอารู้วิธีวิธีแก้ไอ้เมเทโอเลดี้ละ เฮ้ย นี่กูโดนเมเทโอมันต่อยมันตอดขนาดนี้เลยเหรอวะ อืมโดน อย่าหนีไอ้น้องพี่มาตบแล้วโอ้ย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 เฮ้ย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  แย่แล้วผมว่าผมแย่แล้วทุกคนโอ้โหโอ้โหแม่งแย่แล้วเออ ได้ยังไงวะ ได้ยังไงวะ คุณจะมาแพ้ในด่านนี้ไม่ได้นะครับโอ้โห ไอเมเทโอสตรอม ไม่โดนสักทีเว้ย ต่อยเลยแล้วกันเอา combo แบบนี้ก็ปุ่มเดียวดิเอาแย่ละ ปุ้มนี่อีกนิดนึงปุ้มเอ้ยมันปล่อยลูกคางมันปล่อยลูกคางทุกคนเคยเล่นไหมฮะลูกคาง ผมแม่งได้เล่นอืม เอ้ยเจอท่าไม่ตายหลอน โอ้ อืมผ่อนคลาย สบาย นะไอ้หนุ่มปุ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครบครับ เฮ้ย ผ่อนคลาย ไม่เป็นไรผ่อนคลายหลอน อืมเปิดใจให้กว้างลมหายใจเข้าลมหายใจออก อืมเผลอสักทีเผลอเผลอโดนกูเอาเมียมาเลยเอาเมียมาเลยไอ้ คุ้มอยู่คุ้มไหมเฮ้ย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 มันเป็นอะไรอ่ะ <laughs> ไม่ใช่โอมาทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ ท่าอะไรวะเท่วะ เอา น้องบาวของอัพได้ป่าวะชิบหายละชิบหายละ <laughs> คือมันก็ไม่ไหวนะเว้ยถ้าแบบว่ามันมัน <laughs> ชิบหายละ จะแพ้จริงเหรอแพ้แพ้ไอ้เมโอเลดี้นี่นะ ไม่ไม่รู้แล้วทำไม่ตายไปก่อนเชี่ย อ่ะถอยเลย อืม ชิบหายแล้วคุณมีเวลาอยู่ยี่สิบวิครับเชฟคุณต้องรีบจัดจานแล้ว หลอน <laughs> ถึงท่านี้จะไม่มี damage แต่มันทำให้หลอน คือตอนที่แบบเห็นท่านี้ครั้งแรกอะผมขำเลยแล้วแบบ ไม่ไหวแล้วไม่มีไม่มีแรงเล่นอะ เอาเอาเอาตบตบตบด้วยหลังมือ ตบด้วยหลังมือ ชิบหายละ ยื้อแค่ยื้อจนกว่าจะหมดเวลาก็พอ นี่แน่ นี่แน่ชิบหาย ชิ รอดไปนะโอเคชนะอยู่โอ้ย อืม เอ้ยแล้วเมเทโอมันมีท่าไม่ตายไง โอ้โหมันจะ combo มันจะ combo อืมนะแต่นายยิงพื้นทำไมอ่ะ ไอ้ ไม่โดนไม่โดนหาเหวอะไรเลย เอ้ยได้อยู่ อืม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 โอเคได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยเอ้ยหมุนรอลีลาด เอ้ย ให้มันรู้หน่อยให้มันรู้หน่อยเร็ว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  เอาโดน ทำกูไว้เยอะเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ตายแป๊บ โดนสุดรอ สุดรออุกกาบาตของเธอเราทำมันจนเหลือเป็นเหรียญบาทแล้วอะไร เอ้ยโคตรเท่ มัน มันไม่ต้องพูดอะไรเยอะมันดูเท่อะเก็ตป่ะ มันเหมือนแบบถ้าไม่ตายแม่งจะแบบไม่โดนแล้วนะเว้ยแต่แบบคล็อกอัพอะ อันนี้คือตอนถ้าเราถ้าเราพับปีกไอตัวของแมงปอมันใช่ไหมมันก็คือการยิงไอลูกลูกน้ำเงินออกไปถูกปะ
しつこいですね、あなたも。
เออแปลงใหม่ดีนะผมว่าดีไซน์ไม่ใช่ดีไซน์ผมว่า ตัวของอาวุธอะมันครีเอทีฟดีนะเว้ยแบบแมงปอแมงปอตาโบโบใหญ่ๆอะมากลายเป็นปืนอะ
なんだ、男か。
เออเจ๋งนะเว้ย อันนี้คือตัวสุดท้ายหรือยัง อ๋ออันนี้คือบอสเหรอเว้ยอยากสู้กับตัวของไอเอเทนอลมากกว่าวะ ผมอยากผมอยากเอาเฮียแกมาอันเนี้ยเฮียแกมาโดนโดนท่าหลอนๆอ่ะ เออเอย เออเออเออเจ้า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 วับวับไป อืม ตอนแรกก็เห็นตัวไปไปมาไม่เห็นตัวจุจุ Rider Shooting จุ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 ถอยถอยแบบไกลๆอืมถอยแบบไกลๆ Rider Shooting เฮ้ยถ้าโดนถ้าโดน ถ้าโดนไอ้ท่านี้แบบจังๆจะเป็นไงวะ อ๋อมันมันแค่เป็นท่าให้ถอยห่างเฉยๆนี่อะไรวะ อืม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 หลอนหลอนโดนัทนี่เจอไปนี่ไง นี่ ผ่อนคลายไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นท่าที่แบบใส่มาทำไมแต่ฮาดิกูชอบ Rider Shooting อืม เอ้ยเอ้ยจังหวะที่เผลอ เอา เอ้ยเอ้ยแม่งหลบได้ยังไง โอ้ย ป๊อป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  เอ้ย perfect เลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ ผมว่าในโลกไรเดอร์อะ ถ้าสมมุติว่าต้องสู้กับไอ้ภาคไอ้พวกคาบุโตะผมรู้สึกมันเป็นภาคที่โกงยังไงไม่รู้อะ <laughs> เออคือคือรู้สึกว่ามันโกงไงไม่รู้อะมัน ถ้ามันกด cock up ก็เหมือนตายแล้วอะ ถ้าเราโดนแม่งกด cock up เราไม่รู้เราโดนแม่งต่อยไปกี่หมัดแล้วอะ พอเข้าใจปะ นี่แน่แกอยากดวลปืนเหรอ เอ้ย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 เอาเอามายิงชิงไหวชิงพริบกันหน่อยเอ้ยโอ้ เอาชิบหายละเอาอย่างนี้ก็โดนเอากลายเป็นแมงปอทอดดิอ๋อ มันเรื่องจริงเปล่าวะที่ว่าแมงปอทอดกินได้ปะ ทุกคนคิดว่ายังไงกับเรื่องที่บอกว่าแมงปอทอดแม่งกินได้ เออพี่เจมส์แกบอกกินได้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันก็ไม่เคยกิน เอาครกอัพ อืมอืมหลอนเฮ้ยหลอน เนี่ยพี่ใจเจอข้ามือหลอน ขอขอให้ผ่อนคลายทุกอย่างจะโอเคทุกอย่างจะโอเค ฮะโดนกูโอ๊ยชิบหายละ อืม นี่แน่ Rider Shooting หมั่นไส้ว่ะร่างเป็นร่างร่างรอง final เหรอ อืมถ้าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถ้าไม่ตายเลยละกัน Rider Shooting ไอ้หลบได้ ปาบโคตรเท่โคตรเท่โคตรหล่อโคตรมีสไตล์ คือตัวของในเนื้อเรื่องของ Drex ใช่ไหมในสมัยก่อนที่ผมดูผมทันตอนที่มันแบบว่ามี worm หรืออะไรสักอย่างอ่ะมันปลอมตัวเป็นคนแปลงร่างของ Drex เออแล้วมันต้องให้เด็กผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะเลือก ว่า Drex คนไหนคือคนคือตัวจริง แต่ก็ดูไม่จบนะเว้ย เออดูไม่จบเพราะมันเป็นช่วงช่วงนั้นมันยังฉายแบบว่าอาทิตย์ต่ออาทิตย์อยู่อะ เอาจบแล้วเหรอ เอาจบแล้วจบแค่วิสาทก็โอเคนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะแล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันเว้ยว่าเกมกันดั้มมันทำไมถึงเข้าไม่ได้แต่วันที่อยากเล่นแม่งก็เข้าไม่ได้แต่วันที่แม่งไม่อยากเล่นเสือกเข้าได้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมและสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมเนาะสามารถกดลิงก์ทิปมี่ที่อยู่ในใต้ description หรือว่าในคอมเมนต์ของผมได้นะขั้นต่ำยี่สิบบาทนะครับผมถ้าหากว่ากดแล้วผมจะเข้าไปเช็คในตัวของ <coughs> เว็บทิปมีนะครับผมและจากนั้นคุณจะกลายเป็นเครดิตของผมนะฮะ จะมีชื่อของพวกคุณอยู่หลังจากคลิปของผมจบนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ครับมาดูครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยนะ see you จ้า